ได้มั้งถ้ามีคนประกัน
พูดเบาโอเคได้โอเคเดี๋ยวก็เบาๆก็ได้
โอ้
อย่า
ไม่
อย่า สวย
โอเค
ขอบ
I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.
เดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง ดอยเซอร์
<chuckles>
What?
ไม่ปกป้องคนอื่นเลยเหรอ
ไม่หรอก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับ โคเอ๋อ แมดด็อกซ์ ดอยเซอร์ แล้วก็โมนาลิซานะคะ
ไม่ได้เจ๊ต้องเปิดก่อนสวัสดีฮะวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันนะกับ
เปิดอะไร เดี๋ยว <chuckles>
Frozenkiss นะคะเจะต้องเปิดคลิปก่อน Frozenkiss นะคะ
ตัวแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ อันนี้ก็คือฝึก <laughs>
โอ้หมดแต่เละหมดกับพูดกันได้แหละแพ้
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
แดงหายแดงหายแดงหาย
เพื่อนไม่โฟกัสอะ
อ๋อมันดึงเฉยๆมันดึงเฉยๆเดี๋ยวมาทำไมเฮ้ยเดี๋ยวมางงอะไรวะ
จบแล้ว
เพิ่งอย่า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 เพิ่งมันมาเช็คมันมาเช็ค
ล่างระวังนะ โอเมนอะ
ไม่มาแล้วไปเอาเร็วเร็วเร็ว
โอเมนาไซ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลงไปหา
เห็นนะเราต้องเร็วเร็วกว่านี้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 ไม่ทันตัน
อีมาแล้ว อืม เอ้
ไม่
ยได้
โกตันมันไม่ทันนะโก
เจ็บไหมล่ะ โอ๊ยเจ็บ
อื
หมายถึงเขาเจ็บ เราไม่เจ็บ
ม
เจ็บกว่าคืออด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นก็เอาป่ามันก็ไม่สีแล้ววะ
ตัดบัฟตัดบัฟ
ลิเลียเจ็บมากเลยโก
เออ
ตดใส่ทีดิ
นี่โหช้างลอย
<laughs>
เศร้า โคตรโคตร
โอ๊ย แบตจีหมด
เอาอะไรก่อนได้ไว อยู่ในพุ่ม
อยู่ในพุ่มเก่งอยู่
โอ้โห
เอ้ย ดอยระวังดอย เยอะ
โอ้โหบายบายตายแล้ว
ฉันคือดอยเซอร์ ไม่เอาแมดด็อกใจเย็นลูกแมดด็อก
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเอง
ได้
เฮ้ยสวย
อ้าว อะไรนะกูล่ะ
สวยสวย สวยสวย แต่ตอนเนี้ย
เออ
ปัญหาคือ เรากันได้ปะวะ เขาเวลสี่ มาเยอะขนาดนี้
เจ๊กำลังมาเข้ามาแล้ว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 
ขอบคุณพี่ใหม่นะครับ
I need help my friend.
โอ้ยยังไม่มีฟิกใจเย็น เอาปะล่ะมึงเข้ามาดิเอาปะล่ะมามึงเข้ามาดิมา
อ๋อมังกรจะเกิดด้วยนี่
ซ่อมกัน
เขาเลยมาทำเลน
เขาจะเก็บแตกนะรีบหน่อย
สู้มัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอคนหิว ทำไมเธอยังไม่สี่เลยนะ
นี่ไงก็ได้นี่ไงแลกกันไปแล้วกัน
ล่างระวังนะลิเลน่ากับช้างหาย สกัดอยู่ซ้ายวะ
เดี๋ยวนี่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 
ซ้ายไหนอ่ะ
สกัดอยู่ L ซ้าย L ซ้าย
ซ้าย
<laughs> สกิลออกจากยากเก่ง ลิเลน่าหายจากกลางล่างระวัง
มาช่วยนี่แหละ มาเจ๊มาสิ
เดี๋ยวมันจะต้องกลับ
ไม่มีฟิกว่าทำอะไรยากเว้ย
ปะมาละมีคลิปไหม ไม่มี
มีแต่ชุบไอ้โอ๊ยอะไรวะ
โอหลุดเหรอ
เปล่ามันเซตอะไรอยู่ไม่รู้ หยุดก่อนพักก่อน มีฟิก
ดักขากลับโอ้
เอาดิ
โอ้มูลาด
เอาดิเอาดิเอาดิ
มูลาดบนมูลาดบน
เอาดิเอาดิโอ้
โอ้ยฟิกเกอร์กระโดดเก่งช้างมาขวา
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วไม่เป็นไรทำไม
กลางกลางสอง เติมแล้วนั่นอ่ะโอ้โห
อ้วน ฉันเจ็บ
กลับโอ้โหตันสี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยดอยระวังดอย
โอ้ไม่โดน ไม่
อุ้ยโหถ้า โหเลือดแม่งโคตรหน้าเลยอะ
ยกสวย
อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เมื่อกี้กลับไปโดนบอลกระแทกหน้าแน่ๆเลย
3 2 1 0
ช่วยเอามังกรหน่อย
กันเล่นกัน
ทีเดียวป้อมแตกแล้ว
กำลังไปจ้า
สุดยอดเดินมาเคาะแบบงง
เออ ได้ไวเวอร์ อุ้ยว่าไปนี่ไม่เจอช้างในแรงนานแล้วเนาะ
เจออยู่เหมือนกันน่ารำคาญติดสโล
วิเลี้ยวมะเลี้ยวมะ
อื้อหือ
หนีทัน
เราได้อยู่
โคตรแรงเลย อ่า
เฟนิกซ์ช่วยเฟนิกซ์ก่อนห้าวอยู่
ลิเลียน
เฮ้ยช่วยเฟนิกซ์ก่อน
นี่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 
เอาดิมึงฆ่าเฟนิกซ์กูดิ
สวยสวย
มึงฆ่าเฟนิกซ์กูดิ เออฆ่าแล้วเห็นปะล่ะก็บอกให้ฆ่าให้นั่นไง
หู แรงชิบหายเลยวะ ด้าตัวมันโกงไงวะ
ไปได้ป้อมกลางแล้ว
มันบัฟอ่ะ
แรงแรงกันนักกันตา
เลสมันไหมดอย
ตอนเหรอดันก่อนเดียว
เอาอีกแล้วเหรอเลสอีกแล้ว
เอ้ยดอย <laughs> มันเอามาแล้ว <laughs>
ที่ที่เดิมไง ที่ที่คุ้นเคย ได้มั้งถ้ามีคนประกัน
พูดเปล่าโอเคได้โอเคเดี๋ยวกูไปบอกก็ได้
โอ้
อย่า
ไม่
อย่า
โอเคโอเค
สวย ขอบคุณคัชดอยข้างหลัง
เอามัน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 
มานี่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 
แล้ว
I'm coming to help แหมเหมือนเลือดมันลดเยอะอะไปดีกว่า
มาเฮลนี่หมดหรือมาตายเนี่ย
<laughs> รู้สึกโดนพ่นน้ำอีกทีก็ตายละดอยกระแทงมัน
อาชีพละเอียดละเอียดละเอียดเอามัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โกน่ากลัวมากอะเสียงแก ช่วยเพื่อนดีกว่า
เอาไปหมดแล้วเปล่า
ตายไหมไม่รู้แต่ว่ากลับมาแล้วจ้ากลับมาช่วยเพื่อน
โอ้โอ้ยอมแล้ว
สรุปคือโดนสับตายหมดนี่นะ
ควอดคิว
เฮ้ย
เฮ้ย วงแตก
เฮ้ยเดี๋ยวพาเข้าป่า
คนสี่ ครับ ล็อกยังไง เป็นเสียงโกดังอะแต่ว่าเป็นเสียงกระซิบแบบดังๆน่ากลัว
กำลังไปจ้า
โอ้
เวอร์
เฮ้ยโกเสียงดังว่าตกใจ
โหเกือบแตก
เดี๋ยวกูเบากว่าก็ได้ ไอ้กิจมันตั้งไว้ไม่รู้มันตั้งยังไงไว้อะ
ข้างบนหน้าไป ย้ำเอาป้อม
ตั้งยังไงวะ
มีบัว
ไอ้กิจเสียงมันเบาไง
โอ้มึงพูดเบาๆดิมึงพูดทีหูแทบแตกมึงรู้ไหมเนี่ย
อ๋อ กูไม่รู้ไอ้กิจมันตั้งไว้อะ
มึงก็พูดเบาๆดิมึงก็พูดจากมึงปากมึงเบาๆอ่ะแค่นั้นแหละ
เออ
จะ
มันดังจริงๆโกมันแสบหูอ่ะ
อย่าดูโก
เออก็ได้
จะตะโกนทำไม
ไอ้เหี้ย
มันไปเก็บเลสดอยดอยมันน่าจะเล่นบนนะเอาคองกันอยู่นะ
ได้ระวังนะ มูลัดไม่อยู่ละตอนแรกมันอยู่
โหด บนสอง
โอเค
แค่สอง
เคลียร์กลางกัน
มึงตายนะกูจะ ตะโกนให้หูแตกเลยไอ้สัตว์
บนตัวเดียวเห็นแค่ตัวเดียว ตั้งหนึ่งตัวกลางตัวหนึ่งบนขวาสองโอเคบนตัวเดียวไม่น่าเกิน
กลางหนึ่งอยู่ล่าง อุ้ยน่ากินจังอะ
ให้ระวัง
อืมไม่ตายมูลัด
กลางกลางระวังนะสกัดหายสกัดหายสกัดหายสกัดไม่ไปไหนนะ
เสียดาย
ไอยู
มา กลางน่าจะได้คลิปชุดนี้
ทำไมไอโอมันนินทาอะไรกูมึงปิดไมค์เหรอโอ
กำลังตีป้อมกันนั้น
โอ้ปาดอย่างแรงโอ้5 วิเมียนติเพื่อน ปิงขึ้นเฉย ลิเลียนจะตาย
น้ำลาด
ฉันเอง <laughs> ก็เป็นฉันเองในป่าในป่า
ตั้งเสียงตรงไหนวะ
โหฆ่ามัน มีคนหิว1อัตราค่ะ ฉันเอง <laughs> ก็เป็นฉันเอง
เบายังฮัลโหลฮัลโหลเบายัง ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม
ฮัลโหล
มีใครได้ยินไหม
ตีน
มันเบาปะ
ก็ไม่ดัง ลองแหกปากสิ
ฮัลโหล
โอ้โห
กูผิดอีกแล้ว
หูกู
เดี๋ยวกูตั้งใหม่แล้ว กูไม่รู้ไอ้กินมันตั้งไว้
ก่อห้ามตะโกนอ่ะ
เออได้ก็พูดเฉย
มันดังถึงขั้นแบบหูฟังแบบมันเสียงแตกอ่ะโก
ๆโอ้ย
เออแตกแบบสั่นด้วยอ่ะ
มันแบบ แตกกับแตกไม่รู้จะแตกกันแล้วพังอ่ะ
กูควรเอาไว้ไกลๆใช่ไหม เออแป๊บนึง
ใช่เวลาพูดไกลปากก็ช่วยได้
อ่ะอันนี้โอเคปะ
ด
เออดีขึ้
ี
เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
นดีขึ้นดีขึ้น
ต้องเทสกระโกนอีกรอบหูพัง
อย่าอย่าอย่าให้มันตะโกน
เฮ้ยมันมีวอลลุ่มถึงอ่ะ
มีสแต็กเล่นใช่ไหมฮะมันเป็นยังไง
เดี๋ยวไม่หมด อ้าวพวกมึงอะฮะ อ้าวนะใช่ไหม ใช่กูไม่ใช่มันกูเอง
<laughs> เมื่อกี้เราห้าวไปทีหนึ่งแล้วอะ1-4อะ
ตีโดนปรับใหม่อะเก่งไงเก่ง
โป๊ะนั่นกูว่าแล้ว
ล่างขึ้นได้ พูดผิดบน
อุ้ย
อุ้ยโดนชัตดาวน์
แรงจัด
หัวหน้ามีคนโทรหัวหน้า คนโยนเกมหัวหน้า
ไม่ได้โยน
แต่มันแรงจริงสกัด
โหเจ๊รอด้วยไปด้วย
อุ้ยเจ็บอะโอ้เจ๊เจ็บ
เจ๊รอดูนู่นเจ๊ดูนู่นโอ
เอ้ยเฟนิกซ์เราโดนทุบโหหมัด้
อุ้ย
ย
เดียวรู้เรื่อง
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหเฮียแล้วโอ้ยโอ้ยที่ผ่านแล้วโอ้ยรอชุบให้มึงได้แค่นั้นแหละอย่างเดียว
โอ้เรา
บวกไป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 เต็มที่ไปโอ้เต็มที่ไปเลย
ตาย
เออ
ขึ้น แล้วก็
โอ้ยช้าง
รอดเอ้ยได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เซ็งว่ะปาดไม่โดน
เออเอาโอ้เอา
กำลังกลับกำลังไปกลับไปช่วยปาด
กลางกลาง
โอตันให้เออโอ้นั่นแหละโอ้อะ นินทาเจ๊ไอโอ
หืมนินทาอะไรคะ
อะไรอยู่มันปิดไมค์แล้วมันก็ นี่แน่ตดหน้าแม่
อยากกิน krixi จัง
ขอรีแป๊บ
แต่กลับบ้านดีกว่า
ไม่เอาเหรอ ถูกไหมปู่
ดอยเมื่อกี้โดนหายใจลดต้นคอก็ตายแล้วดอย โอ้อะ
อืม
รอยชั่ว
ดอยช่ำมีคนบอกช่ำ
เราจ้าบอกอ่านว่าชั่ววะเจ๊พูดเจ๊เจ๊อ่านว่าชั่ววะ
ช่ำอย่างเอา
ไม่ไม
อ่า
่
อ่ะ
ไม่
ชมปั๊บเละเลยเลยครับ แพ้คำชมอ้าวเป็นอีกกู
เขาหลอกให้อ่านที่พิมพ์ไง
ก็หลอกให้อ่านเนี่ยแล้วก็บอกว่าฆ่ามันฆ่ามัน
โกใจเย็นเจมาแล้ว อ้าวเพื่อนเราไปไหนอะ
ปิด แล้วก็ปิดคอมโบเดียวได้ปิดไม่ได้
เจ๊ดิ ตายไปแล้วเฟนิกซ์ก็ตายไปแล้ว
อะไรวะ ปิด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 
เจ๊ดิยังอยู่ นี่แน่
โกโกโนโนจ้ะโน หมดแล้วสกิล
สับกูเลยโถสับกูเลยกูให้ยกนะ เราจะออกันหรือจะเอามังกรดีเออจะเอาคองดี
ของก็ดีนะ
อืมขึ้นง่ายหน่อย เฮ้ยระวังคุณโอ I'm coming to help โหยติดหนืดช้าง
เป็นติ
ของก่อนนี้เฟนิกซ์
โอ้ยโอ้ย
วันนี้เดี๋ยว นี่แน่นี่แน่ ถึงปะวะถึงวะ
ถึงแต่เจ็บมากเลย
ไม่เอาของจริงๆ
ดูท่าแล้วเหมือนเพื่อนจะไม่เอา
เจ๊สวย ไม่ได้ชมเจ๊นะ
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนสวย
จะจบเลยเหรอหรือไง
ปุ่มครึ่งหลอดแล้วเนี่ยไอเนี้ยไอ้มุราเนี่ย
ป้อมได้ฉีดเดี๋ยวก็แตกอะมึง
อ๋อหนอ ร้อนตันมุราแล้ว อ้าว
จบ ตีป้อมเก่งมาก แรงมากเฟนิกซ์
เห็นไหมบอกเลือกมาเป็นแผนของเรา
What
เย้
<laughs>
I'm Krixi
ดอยไม่เชื่อใจกู อะดอย
I speak for the tree <laughs> ไง จบแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
นาด
channel ของดอยเซอร์ด้วยนะ
จบละโก
<laughs> กูเกลียดกว่ากูเกลียดไอ้กิจที่มันทำเลียนแบบมึงอะ
<laughs> โคตรเคืองอะคลิปนั้นนะ
<laughs> กูเกลียดมาก มันทำไปแล้วมันก็หัวเราะไปกูเอ๊ะหัวเราะอะไรวะขอรอดูนะอะไรมันบอกเงี้ย
เจ๊น้องเขาเล่นต่อปะ
ไม่เล่นแล้วค่ะ
มามี JR มี JR
อ๋อ โอเค
เราอะ ไอใช่
Channel switched.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่น krixi ถือว่าการปรับมา patch นี้เนี่ย damage ขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะคะ นี่ 31.5% ก็เป็นการแค่ปล่อย skill ห่วงยางไปเรื่อยๆนะคะ นี่ขนาดว่าวบ้าง <laughs> ยัง damage เยอะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.